ถามมี ป้าจิตอาสาท่านหนึ่งบอกว่าการบังสกุลคนที่มีชีวิตอยู่ก็สามารถใส่ชื่อบังสกุลได้ใช่ไหมคะใช่ค่ะ บังสกุลเป็น มันมีบังสกุลเป็นกับบังสกุล ผู้ล่วงลับไปแล้ว นะครับ บังสกุลเป็นส่วนใหญ่ถ้าเป็นสายพระสายขาวเนี่ยก็สะเดาะเคราะห์นั่นแหละ ต่ออายุ ต่อรูปต่อนามนั่นแหละ โบราณเขาบอกทำบุญดีแล้ว ต่อรูปต่อนามสะเดาะเคราะห์นี่คือบังสกุลเป็นคุณก็บังสกุลได้แต่เพียงแต่ว่า ไม่ใช้ศัพท์ว่าบังสกุลใช้ศัพท์คำว่าแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล นะครับ ครับเดี๋ยวเอาชิ้นเล็กๆก่อนเดี๋ยวหลุด หนูนั่งสมาธิเมื่อกี้ปวดแขนปวดขาเกลี่ยเวทนาได้ขยับได้นะคะถ้ามันหนักมากทนไม่ไหวก็เปลี่ยนอิริยาบถจากนั่งเป็นเดินจงกรม ให้เลือดลมมันไหลนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนั่งสมาธิแล้วปวดขามากๆพยายามภาวนาปวดหนอปวดหนอแต่มันก็ทำให้ปวดยิ่งขึ้นจนรู้สึกร้อนเหงื่อแตก ต้องทำไงคะคลายค่ะ ที่สุดคือคลาย จาก ท่าเดิมเปลี่ยนท่านั่นแหละให้เลือดลมมันตีบตันนั่นแหละ มันก็ปวด แต่บางคนใช่ไหมเมื่อกี้บอกปวดก็ยังสู้ต่อได้เพราะมันชิน เพราะมันรู้ว่าเรา ทนปวดได้ระดับไหน พอเกินระดับนี้ไม่ไหวแล้วจิตมันเริ่ม ปวดแล้ว เริ่มงองแงแล้วคุณก็คลายเปลี่ยนอิริยาบถนะ เพื่อไม่ให้เบียดเบียนตัวเองไม่จิตมันเป็นอกุศลคุณนั่งไปแล้วจิตอกุศลด่าโน่นด่านี่หลวงพี่ไปไหนไม่มาแผ่เมตตาทันที ด่าพระอีก เพิ่งนั่งไปได้10 นาทีเอง นี่คืออารมณ์นะครับ คุณก็เกลี่ยเวทนาถ้าไม่ต้องไปกวนหลวงพี่เขา นะครับ